ดูดวงการเงินของคุณครึ่งเดือนหลังของ มกราคมนะคะ ว่าจะเป็นอย่างไรนะคะ ดวงการเงินครึ่งเดือนหลังจะเป็นอย่างไรนะคะ Seven of Swords ระวังโดนขโมยนะคะ Queen of Cup King of Pentacles ชัดเจนเลยค่ะ เลยนะคะว่าใครที่มีปัญหาในเรื่องของการเงินนะคะ อาจจะ ไม่ว่าจะเป็นโดนขโมยหรือว่าโดน คุณจะหาเจอนะ คุณจะหาเงินเจอ จะมีคนเอาเงินมาคืน จะมีคนช่วยเหลือคุณในเรื่องของการเงินนะคะ ใครที่มีปัญหาในเรื่องของการเงินนะคะ จะมีคนช่วยเหลือคุณนะคะ ทำให้คุณมีความมั่นคงนะคะ แล้วก็มั่งคั่งในเรื่องของการเงินด้วยนะคะ ฉะนั้นนะคะ ถ้าใครก่อนหน้านี้ที่ใครประสบปัญหานะคะ ต่อไปนี้นะคะ การเงินของคุณจะมีความมั่นคงขึ้นนะคะ ถึงแม้ว่าอาจจะบาดเจ็บนะคะ ในเรื่องของการเงินนะคะ ชักหน้าไม่ถึงหลังนะคะ ต่อไปนี้นะคะ ครึ่งเดือนหลังนี้นะคะ ความมั่นคงในเรื่องของการเงินนะคะ จะมีความมั่นคงมากยิ่งขึ้นนะคะ เรามาส่องใจคนคนนั้นของคุณกันนะคะว่าเป็นอย่างไรนะคะ เขาคิดถึงคุณไหมนะคะ เราไม่ได้ส่องใจคนคนนั้นนะคะ นานแล้วนะคะ Page of Swords Knight of Wands เหมือนเขากำลังพยายามทำบางสิ่งบางอย่าง เพื่อความรัก เขากำลังทำบางสิ่งบางอย่างเพื่อความรักของคุณ เพื่อที่จะได้อยู่ด้วยกันนะคะ เขามีเกณฑ์ที่จะได้มาเจอคุณด้วยนะคะ ตอนนี้เหมือนเขากำลังสร้างเนื้อสร้างตัวนะคะ ทำทุกอย่าง ทำทุกวิถีทางนะคะ เห็นไหมคะ ทดลองวิทยาศาสตร์ <laughs> ทั้งวิทยาศาสตร์ ทั้งไสยศาสตร์เลยนะคะ แล้วก็ อยากที่จะ มาเจอคุณ อยาก มีความรักที่ชัดเจนที่มั่นคงกับคุณ อยากเป็นครอบครัวเดียวกันกับคุณ ถ้าใครที่ เป็นแฟนแต่งงานกันนะคะ ถ้าอยู่ไกลกันนะคะ อยากเจอมากๆนะคะ อยากเจอกันมากๆนะคะ ส่วนใครที่กำลังคบหาดูใจนะคะ เขากำลังพยายามนะคะ ทำทุกอย่างเพื่อที่จะให้ความรักนี้มั่นคงกับคุณนะคะ เขาคิดถึงคุณนะคะ เขารักคุณนะคะ